อันนี้เดี๋ยวเราให้ดูนะครับพอเราเดินผ่านเนี่ยมันจะสว่างขึ้นเองนะครับ เนี่ยครับติดแล้วครับ ครับ มันก็ติดตอนที่มีวัตถุผ่านนะครับ อันนี้ก็ติดแล้ว อันนี้ผมยังไม่ได้กดนะครับอันนี้ก็สว่างนะครับ อันนี้ นี่ ยังไม่ได้กดก็จริงๆแล้วเนี่ย ผมว่ามัน แค่ไม่กี่ทุ่มครับมันอยู่ได้แป๊บเดียวนะครับอยู่ได้แป๊บเดียว ได้ประมาณ3ชั่วโมงได้มั้งครับนะครับเพราะว่าถ่านมันแค่ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปโมให้เป็น ซื้อถ่านนะครับมาโมนะครับให้มันติดนะมันอยู่ได้นานขึ้นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับผมวันนี้พบกับช่อง IDEA Family TV นะครับไม่ได้อัพคลิปมานานมากเลยครับมัวแต่ไปทำช่องอื่นอยู่นะครับผมก็ วันนี้ผมมีไฟนะครับนี่นะครับ ไฟพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับซื้อจาก Shopee นะครับตัวนี้ก็เห็นใน แสงในร้านค้ามันสวยดีนะครับผมก็เลยเอามา ซื้อมาตอนแรกซื้อมาอันเดียวก่อนนะครับเห็นไฟมันสว่างดีนะครับ แล้วก็แสงสวยดีนะครับเป็นแบบนี้นะครับผมนี่นะครับมี รับแสงอาทิตย์แล้วก็ชาร์จเข้าข้างในนะครับผมแล้วก็กลางคืนก็จะติดเองนะครับ มันจะมี3 step นะครับก็คือกดแบบนี้สว่างเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะดับไปแล้วพอเราเดินผ่านเนี่ย มันก็จะติดนะครับ แล้วก็อันนี้หรี่ไว้พอเราเดินผ่านเนี่ยมันจะติดเนี่ยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับมันจะมีติดตลอดด้วยนะครับผมก็มี3ฟังก์ชันนะครับ ทีนี้ราคาเนี่ย ราคามันประมาณรวมส่งแล้วมันประมาณ100 บาทนะครับแต่ว่าสิ่งที่เจอก็คือว่า มันอยู่ได้ไม่นานนะครับเนี่ยครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับประเด็นมันคืออยู่ได้ไม่นานราคาถูกจริงนะครับแสงโอเคแต่ทีนี้ว่า มันเปิดได้ไม่นานเกินนะครับมันอยู่ได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยผมสังเกตว่าสักประมาณมันเริ่มพอเริ่มมืดเนี่ยสัก 6 โมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ย พอเริ่มไม่มีแสงเนี่ยมันก็จะออโต้มันก็ทำงานนะครับแล้วก็ผมลงมาสัก 4-5 ทุ่มเนี่ยแสงหมดแล้วนะครับแสงหมดแล้ว มันเริ่มหรี่แล้วนะครับทีนี้ ผมก็ จะมาโมนะครับเพราะว่าแบตที่อยู่ข้างในเนี่ยในสเปคเนี่ยมันระบุไว้แค่ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับทีนี้ผมก็ไปซื้อแบตมาเลยนะครับเป็นแบต ตัวนี้จะเป็นแบตรหัส 18650 นะครับลิเธียมไอออนนะครับข้างในก็เหมือนกันนะครับ นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็น 3,600 มิลลิแอมป์นะครับทีเนี้ย สว่างนานไม่นานเนี่ยผมบอกเลยว่าน่าจะอยู่ที่ต้นทุนของแบตเลยนะครับเพราะว่า ไอตัวไฟเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะไปรื้อกันนะครับน็อตทั้งหมดเนี่ยมันมี1 2 3 4 5 6 ตัวนะครับผมแกะรื้อรอไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างในมันจะเป็นแบบไหนนะครับนี่ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะข้างในวงจรง่ายๆเลยนะครับมีสวิตช์1ตัวนะครับแล้วก็สายบวกลบแค่นี้เองนะครับแล้วก็ต่อเข้าแบตนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู แบตนะครับ คือจับนี่รู้เลยนะครับน้ำหนักนี่คนละเรื่องเลยนะครับ ตัวนี้จะน้ำหนักเยอะกว่ามากนะครับตัวนี้เบามากนะครับ เบามากทีนี้แบตเนี่ยมันเป็นขนาดเดียวกัน18650นะครับ นะครับ18650ต้องซื้อเป็นแบบหัวเรียบนะครับ นี่หัวเรียบนะครับแล้วก็เอามาบัดกรีเองนะครับก็บัดกรีเหมือนกันเลยนะครับขั้วบวกขั้วลบเนี่ยนะครับบัดกรีเข้าไปนะครับ ไปบัดกรีก่อนแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ แล้วก็เทสแสงนะครับเพราะว่าแบตตัวนี้ผมชาร์จไว้เต็มแล้วนะครับแบตเนี่ยมันมีหลายราคานะครับซึ่ง ต้องหาราคาที่ร้านที่พอเชื่อถือได้นะครับแล้วก็ มีการรับประกันอะไรเงี้ยนะครับผมตัวนี้ก็ ผมซื้อมาก็100กว่าบาทนะครับ นะครับ เพราะงั้นเนี่ยต้นทุนเขาคงแบบอันละ50โคมไฟอันละไม่ถึง100เขาคงไม่ให้แบต <laughs> ก้อนละ100มานะครับเนี่ยครับถ้าอยากสว่างนานๆก็ไปซื้อแบตดีๆมาใส่นะครับอ้าวนะครับอันนี้ผมบัดกรีเสร็จแล้วนะครับเนี่ยนะครับ แบตนะครับ บัดกรีเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยว เราไปเทสกันนะครับ ลองดูว่าติดหรือไม่ติดนะครับ สายอาจจะยังไม่เข้าที่ นี่นะครับติดแล้ว3โหมด ดับ อะไรก็ติด นะครับ โอเคนะครับผมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะ เอาไปติดตั้งข้างนอกนะครับผม ติดตั้งข้างนอกดูว่ามันอยู่ได้นานไหมนะครับเอาเป็นโหมดแบบ เดิน หรี่ไปแล้วก็พอเดินผ่านแล้วมันก็ติดนะครับ นะครับก็เดี๋ยวผมประกอบกลับก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปติดตั้งนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ถ้าอยู่ได้ถึงเช้านี่คือจบเลย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปประกอบคืนก่อนนะครับ เดี๋ยวทำเครื่องหมายอันนี้ไว้คืออันนี้นะครับที่ผมเทส นะครับตอนนี้นะครับตอนเช้าเลยนะครับประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับดวงอื่นดับหมดแล้วนะครับ นี่ครับดวงนี้ยังติดอยู่เลยนะครับผมนี่ครับเป็น ดวงที่ผมเปลี่ยนถ่านนะครับนะครับถ่านมันอยู่ได้นานจริงๆนะครับ นี่นะครับตรงอื่นดับหมดแล้วนะครับดวงอื่นๆนะครับ ผมติดไว้5ดวงนะครับนี่ดับไปตั้งนานแล้วนะครับ ดับไปตั้งนานแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่แบตนะครับอยู่ที่แบต นะครับ นี่ครับชัดเจนนะครับผมก็ความจุแบตเนี่ยเราเลือกซื้อได้เลยนะว่าจะเอาความจุขนาดไหนแต่ว่าต้องดูคุณภาพถ่านด้วยนะครับผมนะครับ นี่ชัดเจนเลยนะครับอยู่ได้ยันเช้านะครับเดี๋ยวพอแสงแดดมาปุ๊บ มันก็จะดับนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด ติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับ